Recognize, son.
People, aren't you?
เอาหลบได้หลบได้ ก็
I guess you won't really be making much impact on the world.
ต่อยต่อย สามต่อหนึ่งนะครับจะล่วงหรือเปล่าครับสามต่อหนึ่ง สวน สวนเอา เอาครับสามครับสาม
Damn.
เอา
You better recognize, son.
You're just one of those fringe people, aren't you?
เอาผมไม่เกี่ยว
Damn it!
ว่าผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
Pinhead!
You piece of
ล่วงไปดิล่วงไปดิเข้ามาดิ เอา ไป หนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้หนึ่งหนึ่งกันแล้วเพื่อนกันต่อยกันเองครับต่อยกันเองเอ้าสวนสวนไปดิน็อกไปดิ
Motherfucker!
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็ตามมาดิตามมาดิ ตามมาดิตามมาดิ ตามมาดิตามมาดิ ตามมาตามมา อ่า fuck you fuck you
You piece of scum!
ตามมาดิตาม ตามมาดิตามมา ตามมาตามมาดิ อ้าวถอยแล้วเหรอ